ทำไมช่วงนี้นะฮะคนราศีมีนและราศีมังกรครับถึงหนักหน่วงนะฮะสังเกตไหมฮะว่าการจัดอันดับราศีนะครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ คนราศีมีนกับราศีมังกรนะฮะไอ้เรื่องที่แบบดีๆหน่อยนะฮะรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าข่ายนะฮะแต่พอเรื่องที่แบบยุ่งยุ่งยากยากวุ่นวายนะครับแหมติดข่ายมาตลอดเวลานะครับทีนี้ครับมันต้องมีเงื่อนไขแล้วก็จะได้บอกให้ฟังว่ามันจะพ้นนะครับไอ้เรื่องยากยากหนักหน่วงเนี่ยเมื่อไหร่นะครับไม่นานไม่นานเดี๋ยวฟังดีนี้ครับเราจะเห็นนะครับราศีสีเขียวนะฮะคือราศีมังกรนะฮะแล้วก็สีแดงนะครับคือราศีมีนนะฮะ ดาวคู่นี้ครับดาวประจำตัวของคนราศีมีนครับเนี่ยคือเลขห้าดาวพฤหัสนะครับและช่วงนี้ดาวประจำตัวดาวพฤหัสโคจรวิปริต เมื่อโคจรวิปริตมันหมายถึงเรื่องของไอเดียปัญญานะครับหรือว่าง่ายๆคือเหมือนกับ ตัวเรานะครับคือดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวแล้วช่วงนี้เหมือนกับป่วยกระสอบกระแสนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไปสู้รบปรบมือกับใครช่วงนี้มันก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวนะฮะแล้วถ้าจะไปลุยบู๊ไฟกับใครมันก็เป็นช่วงที่เหนื่อยกว่าปกติเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวมันเหนื่อยนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าหมดแรงหมดพลังไปสักหน่อยรอนิดนึงรอนิดนึงนะครับบวกกับนะฮะ นี่ฮะ เลขหนึ่งสี่หกนี่นะครับนี่ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งดาวสี่นะครับดาวสี่ดาวพุธนะฮะเลขสี่แล้วก็ดาวศุกร์เลขหกนะครับหนึ่งสี่หกนี่นะฮะนะช่วงนี้จะพูดบ่อยเพราะว่ากลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่สร้างปัญหา ให้กับคนราศีมีนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งนะครับเรียกเป็นตำแหน่งเรือนภพนะครับจุดนี้นะฮะเรือนภพอริอริคือปัญหาอุปสรรคนะครับและมีปัญหาอยู่กี่เรื่อง หลักๆคือสามเรื่องนะครับอาจจะเป็นเรื่องของงานนะครับเป็นเรื่องของการเงินหมุนเงินติ้ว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 นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าการใช้ชีวิตมันจะตึงๆเป็นพิเศษปัญหาอุปสรรคนะครับมันต่างๆนานาเข้ามาเพียบนะครับฉะนั้นคนราศีมีนนะครับทั้งดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสช่วงนี้อ่อนแรงหมดพลังนะฮะโคจรวิปริต แล้วก็ดาวสามดวงปัญหาครับมาอยู่ในตำแหน่งนี้เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งภพอริก็เลยเกิดปัญหา ต่อมาครับคนราศีมังกรครับสีเขียวนี่นะฮะ ดาวประจำตัวคือดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับนี่ ช่วงนี้โคจรวิปริตอีกแล้วนะฮะแม่ช่วงนี้บ้านเมืองหรือว่าเรื่องของออฟฟิศในการทำงานรวมถึงเรื่องของคนประชาชนทั่วไปนะครับจะสังเกตครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นจริงๆเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับของดวงเมืองนะช่วงนี้มันก็เลยแบบวุ่นวายสับสนแล้วก็มีเรื่องวุ่นวายนะครับในเรื่องของการงานหลากหลายอย่างในการลงทุนแล้วก็อะไรไม่รู้มั่วตัวเต็มไปหมดนะครับแต่ที่นี่ฮะ มันเป็นดาวเจ้าเรือนคนราศีมังกรนะครับเห็นไหมฮะมังกรเนี่ยนะ และแถมครับช่วงนี้ดาวพระเกตนะฮะโคจรมาซ้ำนะครับพระเกตมันเป็นดาวถ้าดาวเด่นแล้วเลขเก้าพระเกตนะฮะไปอยู่กับดาวเด่นมันจะเสริมให้อวยให้เด่นขึ้นถ้าไปอยู่กับช่วงไหนที่ดาวหมดพลังมันจะกดให้จมลงเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนราศีมังกรถึงวุ่นวายนะฮะ แล้วก็ มีปัญหานะครับอะไรก็เป็นปัญหาหมดนะครับเรื่องง่ายๆก็กลายเป็นปัญหา เงินทองก็ดูตึงๆนะแล้วก็เรื่องของการงานก็ดูวุ่นวายพอสมควรอะไรที่ไม่เคยเกิดปัญหามันก็เกิดปัญหานะครับหนำซ้ำนะครับเนี่ยฮะดาวอาทิตย์นะครับดาวพุธดาวศุกร์ครับดาวสามดวงกลุ่มนี้นะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งภพมรณะนะครับก็เลยกลายเป็นว่ายกตัวอย่างดาวพุธคือการสื่อสารเป็นมรณะช่วงนี้การติดต่อการสื่อสารมั่วตัวไปหมดนะครับช่วงนี้คนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์โคจรเป็นมรณะอาจจะมีคนเข้าใจผิดนะครับหรือมีคนทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าติฉินนินทาว่าร้ายเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีคือเรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วก็มีดวงเสียเงินแบบไม่ควรเสียก็เจอเฉยเลยเนาะเออประมาณนี้นะฮะและแถมดาวศุกร์ครับเลขหกนะฮะเป็นเจ้าเรือนภพกรรมะคือการงานมาอยู่ในภพมรณะนะครับบางคนตกงานบางคนเปลี่ยนงานบางคนมีปัญหาเรื่องการงาน บางคนมีการเสียหายนะครับในเรื่องของการงานบางทีลูกค้าหายไปใครที่มีลูกค้าใครค้าขายช่วงนี้จะรู้สึกว่าเออคนไม่คนเก่าๆหายไปไหนพอสมควรเลยนะคนใหม่ๆก็มาแบบซึมๆน้ำซึมบ่อทรายอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าสองราศีนะครับทำไมช่วงนี้ถึงหนักหน่วงนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะคาบเกี่ยวไอ้ดาวกลุ่มนี้นะครับมันก็จะมานะครับ มันทยอยมานะครับตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับทยอยอยู่กลุ่มๆแถวๆมรณะอยู่แถวอรินะครับกระจุกกระจิกนะครับมาดวงหนึ่งบ้างสองดวงบ้างแล้วก็มาช่วงนี้สามดวงนะฮะทีนี้ครับเมื่อไหร่ที่มันจะเริ่มไปไหนไปไหนสักทีนะครับในกลุ่มนี้นะฮะยกย้ายโคจรไปที่อื่นสักทีนะฮะเริ่มครับเลขหนึ่งนะฮะอ่าดาวอาทิตย์นะครับเดี๋ยวก็ย้ายนะครับในช่วงวันที่สิบเจ็ดนี่อีกไม่นานนะอีกไม่นานนะครับเขาจะย้ายครับไปอยู่ในราศีกันนะฮะแล้วก็เลขสี่ดาวพุธนะครับเดี๋ยวก็ย้ายสิ้นเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนหน้าครับเนี่ยดาวพระศุกร์นะฮะดาวศุกร์กับดุกเรียกว่าดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายช่วงปลายเดือนและช่วงต้นเดือนนะฮะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเออที่หนักหน่วงเนี่ยไม่ใช่ว่าเจอเป็นปีนะฮะบางคนบอกโอ้โหอีกนานไหมหรืออีกกี่เดือนอีกหลายเดือนไม่ฮะไม่ถึงเดือนเลยนะครับฉะนั้นอดทนหน่อยนะฮะคนราศีมังกรและคนราศีมีนนะครับด้วยมุมดาวมันส่งผลในด้านนะครับเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะครับที่มันตึงๆและเป็นปัญหาแบบนี้นะฮะมันเลยเกิดแรงกดดันนะครับเวลาพยากรณ์มันก็ต้องทายแบบนี้นะครับเจอผมจะไม่พยากรณ์แบบอวยนะฮะให้คุณบอกว่าเออช่วงนี้ถ้ามันไม่ดีจริงก็จะบอกว่าเออมันดีมันสบายแล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ไม่ฮะมันยังเครียดอยู่แล้วก็มันจะมีจุดนะครับที่ทำให้เราเอ่อเรียกว่าเจอแรงกดดันครับในเรื่องการงานบ้างแล้วก็การเงินมันจะมีเหตุให้เสียเงินแบบไม่ควรเสียนะครับรวมไปถึง เรื่องของเพื่อนร่วมงานบ้างนะครับจะสร้างปัญหาหรือว่างานที่เรากำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่ดีๆแทนที่มันจะไม่เกิดปัญหามันเกิดปัญหาขึ้นเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้เราจะสังเกตหรือว่าคนรอบข้างอาจจะทำร้ายนะครับในมุมของชื่อเสียงเรานะครับหรือว่า ขัดแข้งขัดขาขัดคอนะครับนี่มันก็จะเกิดสิ่งนี้นี่คือสิ่งที่คุณจะเจอนะครับเอาความเป็นจริงที่ฟังไปก่อนนะดังนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษหน่อยประคองประคองก่อนนะฮะใครที่แบบว่าจะทำอะไรใหม่ๆหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆถ้ามันดาวมันตั้งลำแบบนี้คุณก็ประคองประคองไปก่อนนะครับหาข้อมูลให้ครบถ้วนถ้วนทีก่อนจะลงทุนทำอะไรด้วยเงินมหาศาลก็ต้องระวังก่อนเบรกไว้ก่อนได้เบรกไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ให้คุณลงทุนนะเพียงแต่ว่ารอจังหวะนะครับให้มันพ้นเดือนนี้ไปก่อนนะฮะดาวมันเริ่มคลี่คลายการลงทุนมันจะได้กำไรไงฮะคุณจะได้ไม่ต้องแบบลงทุนแล้วเสียหายถูกไหมฮะฉะนั้นใครที่จะลงทุนหรือจะทำอะไรเรื่องใหญ่ๆโตๆหรือว่าจะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญช่วงนี้ประคองประคองนะครับติดชึ่งติดชึ่งไปก่อนนะเนี่ยทำอะไรที่ควรทำไปก่อนทำตามหน้าที่ที่เราควรทำไปก่อนเดี๋ยวนะครับพอดาวคลี่คลายลงได้มันจะโล่งโปร่งมากกว่านี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าต้องเจอแย่ๆทุกเรื่องนะครับมันก็จะมีบางเรื่องนะครับที่มันมีเรื่องดีๆมาบ้างนะครับเดี๋ยวก็มาไล่ดูว่าโอเควันนี้มีเรื่องดีนะครับของมีนกับมังกรนะสัปดาห์นี้นะครับ ระวังเรื่องนี้แต่ว่ามีเรื่องดีๆอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะมีดวงในสัปดาห์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าทั้งจากนี้ไปแย่ทั้งเดือนไม่ครับมันจะมีบางวันที่ดีนะครับบางวันที่ต้องระวังแต่โดยรวมแล้วจะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญระมัดระวังโดยรวมแล้วถ้าจะหานะครับเรื่องของการลงทุนก็เบาๆระมัดระวังหรือโดยรวมแล้วถ้าคุณต้องทำอะไรหรือว่าจะคุยกับผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าหรือ present งานช่วงนี้นะครับถ้ายังไม่ถึงเวลาหรือว่าถ้ายังเลื่อนไปได้ก็เลื่อนไปก่อนนะครับการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็ชะลอชะลอนิดนึงนะอ่าเนี่ยแล้วพวกดาวทั้งหลายมันก็จะทำร้ายเราไม่ได้นะครับแล้วก็ระวังอารมณ์ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายนะฮะมันจะท้าตีท้าต่อยกับใครได้ง่ายเราก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวหมดเดือนก็สบายทำตามหน้าที่ที่เราต้องทำแค่นี้จบแล้วนะครับโอเคนะจะได้รู้ว่าเออทำไมช่วงนี้หนักหน่วงและช่วงไหนที่เริ่มผ่อนคลายนะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ